ขึ้นเลยครับ ตอนนี้เราจะไปเดินทางไปตรังนะครับ แต่เรามาขึ้นรถที่
อ่าค่ารถตู้สุราษฎร์ตรังครับ
ท่ารถตู้สุราษฎร์ตรังนะครับ แต่เราใช้วิธีการเหมาลำนะครับ เหมาลำนะครับ สิบสาม ที่นั่งนะครับ สองพันแปดสิบ บาทนะครับ จะมีแต่เพียง ห้า คนเราเท่านั้นนะครับ ที่จะได้เดินทางนะครับ ไม่เคยคิดจะทำแบบนี้มาก่อนในชีวิตนี่ครั้งแรกเลย ตอนนี้เรามาถึงจังหวัดตรังแล้วนะครับ เรานั่งรถตุ๊กๆนะครับ จะไปชมรอบเมืองนะครับ ราคาค่าบริการนะครับ อยู่ที่ชั่วโมงละ สองร้อยห้าสิบ บาท เราเช่าไปทั้งหมด สอง ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเขาจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ตอนนี้เรามาถึงสถานที่แรกแล้วนะครับ โอ้ เป็นอาคารโบราณนะครับ แล้วก็มีภาพวาด street art นะครับ เขาบอกว่าเป็นภาพวาดปากทางเข้าถ้ำมรกตนะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า ครับที่เห็นเป็นตึกเก่านะครับ รูปแบบศิลปกรรมก็จะเป็นแบบชิโนโปรตุเกสนะครับ ก็จะเป็นศิลปะของโปรตุเกสกับกรีกผสมกันนะครับ ก็สวยดีครับ อันนี้เป็นกำแพงนะครับ ที่วาดโดยนะครับ ร่างที่ประทับทรงนะครับ มาวาดให้นะครับ ปัญหาที่เราเจอตอนนี้นะครับ ก็คือจะมีรถมาจอดขวางภาพ street art นะครับ ที่เขาได้วาดเอาไว้นะครับนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่มีรถจอดขวางการถ่ายภาพไว้นะครับ ฉะนั้นเราก็ถ่ายภาพไม่ได้
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บ้านของอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบ ของประเทศไทยนะครับ
ปัจจุบันนะครับท่านดำรงตำแหน่งประธานสภานะครับ นั่นก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ ชวนหลีกภัยนะครับ ก็ที่บ้านก็เปิดให้ผู้คนเข้าชมนะครับ ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ ลักษณะในบ้านก็จะเป็นเหมือนบ้านสวนนะครับ มีต้นไม้เยอะเต็มหมดเลยนะครับ ร่มรื่นมาก โอ้ถ้ามีบ้านอย่างนี้สักหลังคงจะดีนะเนี่ยข้างในก็มีศาลาใหญ่โตด้วยนะครับนะครับ มีกรงไก่ฟ้าสีทองนะครับ เห็นไหมข้างในนกยูงก็มีนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับพาลูกหลานมาเดินเล่นนะครับ พักผ่อนหย่อนใจนะครับ อากาศก็ดีด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วงเวียนพยูนนะครับ หลายคนเรียกวงเวียนปลาพยูนนะครับ แต่พยูนไม่ใช่ปลานะครับ เราเรียกว่าวงเวียนพยูนนะครับ ตั้งตระหง่านอยู่กลางถนนเลยนะครับ ก็เป็นแลนด์มาร์คให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ได้มาถ่ายภาพกันนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ มีชื่อว่าวัดกระพังสุรินทร์นะครับ เป็นพระอารามหลวงนะครับของจังหวัดตรังนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอพรด้านในกันนะครับ โอ้ด้านในสวยมากนะครับ เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังงดงามมากๆนะครับ วิจิตรบรรจงนะครับ ตรงหน้าของผมนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปปั้นนะครับ ของพระยารัชดานุประดิษฐ์มหิศรภักดีนะครับ ซึ่งเป็นบิดาแห่งยางพาราไทย
ซึ่งอยู่ในสวนสาธารณะนะครับ อยู่ใจกลางจังหวัดตรังเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งสวนสาธารณะนี้นะครับ ประชาชนก็จะมาใช้ออกกำลังกายนะครับ และประกอบกิจกรรมต่างๆนะครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ศาลเจ้าท่ามกงเหยี่ยนะครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านในกันนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งเดินทางมาถึงตรังนะครับ ก็ต้องอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองเราสักหน่อยหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่เทพเจ้านะครับ อันนี้มารนะครับ
สัมภเวสี
สัมภเวสีนะครับ
ศาลเจ้าท่ามกงเยี้ยเป็นศาลเก่าแก่คู่เมืองตรังมายาวนาน ประชานิประชาชนนิยมเดินทางไปกราบไหว้องค์ท่านท่ามกงเยี้ยเพื่อขอบุตร เรื่องหน้าที่การงานและขอพรในทุกเรื่องแล้วจะได้สมปรารถนาเสมอ
ที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับ เป็นวิหารคริสตศาสนานะครับ ของจังหวัดตรังนะครับ เป็นโบสถ์นะครับ สีเหลืองนะครับ สวยมากเลยนะครับ ศิลปะแบบโบราณนะครับ น่าสนใจมากๆนะครับ มีความเก่าแก่นะครับ อยู่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดตรังมานานนะครับ สร้างเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า นะครับ ก็โชคดีที่เราได้แวะมาในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายรูปข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้าง ไป ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สถานีรถไฟตรังนะครับ ที่สถานีรถไฟตรังนะครับ ก็ มีสถานที่สวยๆให้ถ่ายรูปด้วยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เลยครับนี่ครับใครที่แวะผ่านมาก็มาถ่ายรูปกันครับ แล้วก็ยังมีตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับถ่ายภาพสวยๆนะครับ นะครับ ทางสถานีนะครับก็จัดบริการสถานที่ไว้สำหรับให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายภาพนะครับใครที่ผ่านมานะครับ ก็แวะมาถ่ายภาพกัน
และอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับในการมาจังหวัดแต่ละจังหวัดนะครับอยากให้ทุกคนนะครับมากราบสักการะศาลหลักเมืองของแต่ละจังหวัดด้วยนะครับซึ่งนะครับเราก็ได้ส่งพี่มังกรนะครับมากราบสักการะศาลหลักเมืองเมืองตรังนะครับตั้งอยู่ริมถนนเก่าสายตรังกันตังนะครับตำบลควนธานีอำเภอกันตังนะครับถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจและเป็นที่เคารพสักการะบูชาของชาวจังหวัดตรังนะครับเนื่องจากว่าบริเวณนี้นะครับในอดีตนะครับเป็นที่ตั้งของเมืองในสมัยแรกๆเลยนะครับและยังเป็นสถานที่ที่พ่อเมืองทุกยุคทุกสมัยนะครับจะต้องมากราบสักการะเป็นอันดับแรกเมื่อเข้ามารับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดครับที่ต่อไปนะครับเราจะพาทุกคนไปหาของกินอร่อยๆในเมืองตรังกันนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับและไปพบกันในตลาดเมืองตรังครับผม